หนึ่งที่พระเจ้าปรารถนาจากชีวิตของเราทุกๆคน นั่นคือความใกล้ชิดกับพระองค์ พี่น้องครับนานแค่ไหนแล้ว ที่เรานั้นถอยออกจากพระเจ้า นานแค่ไหนแล้ว ที่เราละความสัมพันธ์ที่เราควรจะมีในพระองค์ แต่พระเจ้าต้องการดึงหัวใจของเรานั้น เข้าใกล้พระองค์อีกครั้งหนึ่งในเช้าวันนี้ด้วยกันดีไหมครับพี่น้อง
เอเมน
ผมอยากให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานกับพระเจ้าบอกกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวสักครู่หนึ่งดีไหมครับพี่น้องบอกว่า พระเจ้าลูกอยากใกล้ชิดกับพระองค์ ลูกอยากจะใกล้พระองค์ มากกว่าที่เป็นอยู่ในวันนี้ ลูกอยากจะใกล้พระคุณความรักอันมั่นคงของพระองค์เพราะลูกรู้ดีว่าในพระองค์นั้นคือแหล่งแห่งชีวิต ในพระองค์นั้นคือแหล่งแห่งกำลัง ในพระองค์นั้นคือแหล่งแห่งความปรารถนาทั้งสิ้นในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย บอกกับพระเจ้าด้วยกันเราอยากใกล้ชิดพระองค์ ขอพระเจ้าสัมผัสใจของเราด้วยกันพี่น้องในเช้าวันนี้ ขอดึงใจมาใกล้พระเจ้าอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง ฮาเลลูยา
โปรดเทลงมาและเคลื่อนไหว ณที่ ข้าต้องการ ชี พระองค์ โอ้พระวิญญาณ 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 โอ้พระวิญญาณ